สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ศาลรัฐธรรมนูญ VS รัฐสภา ท่านผู้ชมครับ ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร และข้อบังคับการประชุมรัฐสภา ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการ ในการดำเนินการ หลังจากที่ร่างพระราชบัญญัติ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ได้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วแตกต่างกัน โดยมีรายละเอียดของความแตกต่างกันดังต่อไปนี้ ข้อ 107 วรรคหนึ่งของข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2551 ระบุว่า เมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้ว ให้ประธานสภาส่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยด่วน เพื่อพิจารณาตามมาตรา 141 ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งหมายความว่า ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ เมื่อผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ทุกฉบับโดยไม่มีข้อยกเว้น ข้อ 137 ของข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2551 ระบุว่า ร่างพระราชบัญญัติใด ที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว เมื่อสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภา เห็นว่าร่างพระราชบัญญัตินั้นมีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ หรือตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ให้เสนอความเห็นต่อประธานสภา โดยประธานสภาต้องชะลอและให้โอกาสสมาชิกสามารถเสนอได้ภายใน3วัน นับแต่วันถัดจากวันที่รัฐสภาได้ให้ความเห็นชอบ ซึ่งหมายความว่าร่างพระราชบัญญัติใด ที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ถ้าหากมีสมาชิกสภาจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 เสนอความเห็นต่อประธานสภาว่ามีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ หรือตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ประธานสภาจะต้องชะลอการนำร่างพระราชบัญญัตินั้นส่งให้นายกรัฐมนตรีเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายไว้ก่อนเป็นเวลาไม่เกิน3วัน อันเป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิกเหล่านั้นสามารถเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ และข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพ.ศ.
2553 ข้อ 106 ระบุว่า เมื่อรัฐสภามีมติในวาระที่ 3 เห็นชอบด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ให้ประธานรัฐสภาดำเนินการส่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไป และข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 106 นี้ ที่ได้กำหนดขึ้นเพื่อรองรับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 297 291 วงเล็บ 7 ที่บัญญัติว่า เมื่อการลงมติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่ 3 มีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยในการที่จะให้ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญ มากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาแล้ว ให้นำร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ซึ่งหมายความว่า เมื่อร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ได้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาแล้ว นายกรัฐมนตรีต้องนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 20 วัน นับแต่วันที่ได้รับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้นจากรัฐสภา เพื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธย และเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับเป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมได้ ไม่มีช่องทางไหนเลย ที่ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีสสหรือสวจะสอดแทรกหรือก้าวก่ายเข้าไปในระหว่างนั้น เพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ เท่ากับเป็นการยืนยันว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขทั้งฉบับ หรือแก้ไขเป็นรายมาตรา ย่อมเป็นอำนาจของรัฐสภาโดยเฉพาะ ฝ่ายบริหารหรือแม้แต่ฝ่ายตุลาการก็ไม่สามารถเข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงหรือสั่งการอะไรได้ ดังนั้นข้อบังคับข้อ 106 ของข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพ.ศ. 2553 ซึ่งกำหนดขึ้นมารองรับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ประกอบมาตรา 136 วงเล็บ 16 และมาตรา 137 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 จึงเป็นหลักประกันในเรื่องดังกล่าว โดยไม่มีผู้ใด หรือองค์กรใด หรือศาลใด หรือแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญจะสามารถเข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญ VS รัฐสภาก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ